ใครเหงา ใครเศร้าใครยังไม่มีคนให้กอดช่วยกันร้องเพลงนี้พร้อมๆกันดังๆมา ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคนเจอกันนั้น เราพบกันเราต้องไกลในวันที่ฝนพรำเช่นวันนี้ ฝน ตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ว่าว่าฉัน และยัง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันรักเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากคนที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ในทุกใจ ทุกสิ่งที่สวยงามและทุกความรู้สึก ก่อนนั้นที่ใกล้กันในวันนี้ ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝนเราไม่ไปไหน ช่วยกันฝนตกว่าก็ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่ง อุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ว่า และยัง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันรักเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากคนที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ขอเสียงคนขี้เหงาหน่อยได้ไหม และยังคิดถึงในคืนที่ฝนพรำเราอยู่ด้วย ตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอ คิดถึงและยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากคนที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้า รอ จนฝนซา สุดท้ายก็ว่าง เปล่า ขอบคุณมากๆครับผม โอ้โห คนเยอะมากๆก่อนอื่นขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับวันนี้ จ้า สวัสดีครับผมทุกคนนะวันนี้ชาวหัวหินทุกคนแล้วก็ เป็นแฟนกันนภัทรทุกคนด้วยนะครับวันนี้ที่มาอยู่ที่นี่ จ้าน่ารักอ่ะ นะครับผม ครับครับน่ารักน่ารักมากครับผมก็ <laughs> ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานของทททครับงานนี้มีชื่อว่า ธันวา อะไร คือ นี่ไงไม่รู้ไง ผมเนี่ยมีมุมข้างหล่อมากรู้ป่ะ เวลาหันข้างปุ๊บเนี่ยพี่ติ๊กพี่ติ๊กเลย อะไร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 นะ ติ๊กกินสีเหรอ ขอบคุณมาก นะครับผมก็วันนี้มาอยู่ที่งานธันวาพาพ่อหลงรักประเทศไทยนะครับผมก็จะบอกว่าหัวหินนี่เป็นจังหวัดที่ ผมเองก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆนะฮะแล้วก็ รู้ว่านอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่จะ มีความสุขแล้วเนี่ยครับคนที่นี่ยังน่ารักมากๆด้วย นะครับเมื่อกี้เดินร้องเพลงเนี่ย แต่ละคนที่แบบว่าส่งสายตาปิ๊ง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 มานะ อ่าหนาวไหมครับ หนาวเหรอ อยากมีคนให้กอดปะล่ะ ครับ ก็หาข้างๆเอาแล้วกันนะครับผม เอาละ มีเพลงหนึ่งครับเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่วันนี้เนี่ยอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังกันเพลงนี้เป็นเพลงที่อบอุ่นมากผมเชื่อว่าถ้าร้องเพลงนี้ไป แล้วทุกคนช่วยกันร้องตามดังๆเนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยจะอบอุ่นขึ้นมาทันทีครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่อบอุ่นมากๆเป็นความรักที่โรแมนติกแล้วก็ยาวนานเหนือกาลเวลา รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ